สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชมต้นรวยไม่เลิก หรือว่านรวยไม่เลิกกันค่ะ ต้นรวยไม่เลิก เป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าปลูกแล้วจะได้รับทรัพย์ ยิ่งถ้าออกดอกจะยิ่งมีโชคลาภมากขึ้นค่ะ เรามารู้จักต้นรวยไม่เลิกกันค่ะ ต้นรวยไม่เลิก เป็นไม้อวบน้ำ ประเภทเดียวกับแคคตัส ชอบแดดไม่จัด ใบมีลักษณะนิ่มเหมือนยาง ใบด้านบนจะมีลายจุดๆคล้ายกับใบช้ำ จุดเป็นสีเขียวเข้ม พื้นเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ เคยทำคลิปต้นรวยไม่เลิก ตอนกำลังออกดอกมาคลิปหนึ่งแล้ว เข้าไปชมกันได้นะคะ ต้นรวยไม่เลิกในคลิปก่อน ทั้งต้นและใบไม่สวย แต่ดอกสวย สำหรับต้นนี้ ต้นสมบูรณ์มาก ดอกสวย ใบสวยมากๆค่ะ เลยทำคลิปอีกครั้ง สำหรับคลิปนี้เก็บภาพตั้งแต่เริ่มออกดอก จนดอกบานเต็มที่และร่วงหมดค่ะ มาชมกันเลยค่ะ นี่คือวันแรกที่มาเก็บภาพนะคะ เพิ่งออกดอก ดอกยังเล็กมากค่ะ 9 วันต่อมา มาเก็บภาพอีกครั้ง ดอกโตขึ้นมากแล้วค่ะ อีก 3 วันต่อมา ก็มาเก็บภาพอีกครั้ง ดอกก็เพิ่มขนาดขึ้นอีกนิดนึงค่ะ จับใบดู นิ่มหนาเหมือนยางจริงๆค่ะ 7 วันต่อมา ดอกจะบานเกือบหมดแล้วค่ะ บางดอกก็ร่วงไปบ้างแล้วค่ะ ต้นรวยไม่เลิกต้นนี้ ปลูกในกระถาง วางในที่แดดรำไร ซึ่งเหมาะกับการปลูกต้นรวยไม่เลิก ต้นจึงสมบูรณ์ ใบสวยมากๆค่ะ ต้นนี้ใบสวย ต้นสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่ปลูกมาค่ะ ต้นที่ปลูกกลางแดด ใบจะไม่หนานุ่มแบบนี้ค่ะ มีต้นเล็กๆงอกออกมาหลายต้นเลยค่ะ พร้อมที่จะแยกไปปลูกได้แล้วค่ะ 7 วันต่อมาก็มาเก็บภาพอีกนะคะ ดอกเริ่มไม่สวยแล้วค่ะ ดอกจะบานเต็มที่และร่วงหล่นไปเรื่อยๆค่ะ ที่เห็นก้านสีน้ำตาล คือบอนสีฮกหลงนะคะ ขึ้นอยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ ต้นรวยไม่เลิก ตั้งแต่เป็นดอกจนกระทั่งดอกร่วงหมด น่าจะใช้เวลาประมาณ1 เดือนค่ะ 20 วันต่อมาก็มาเก็บภาพอีกครั้ง จะเห็นว่าดอกหล่นหมดแล้ว เหลือแต่ก้านค่ะ ดอกร่วงหมดหลายวันแล้วค่ะ เพิ่งมาเก็บภาพ บางต้นเมื่อออกดอกแล้วจะออกผลตามมา แต่สำหรับต้นนี้ไม่ติดผลค่ะ คลิปนี้ใช้ระยะเวลาในการเก็บภาพ 40 วัน เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้มีโชค มีลาภ รับทรัพย์ร่ำรวยตลอดไปทุกท่าน เหมือนกับชื่อต้นรวยไม่เลิกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ